ธัญญ่าควงน้องลียา ถือศีลปฏิบัติธรรม เก็บโมเมนต์เลอค่า นุ่งขาวห่มขาวกับลูกสาวค่ะ ถือโอกาสในช่วงของเทศกาลกินเจนะคะ คู่ของคุณแม่ธัญญ่าแล้วก็น้องลียาค่ะ ลูกสาวสุดที่รักเนี่ยก็ได้จับมือกันนะคะ เดินทางไปปฏิบัติธรรมด้วยกันที่บ้านพุทธมณฑาน้ำนาป่าดิน จังหวัดนครนายกค่ะ โดยธัญญ่านะคะได้โพสต์ภาพคู่กับลูกสาวในชุดนุ่งขาวห่มขาวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าเป็นโมเมนต์ที่เหลือค่าที่สุดค่ะ ท่ามกลางนะคะแฟนๆเนี่ยที่ได้เข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญกับคุณแม่ธัญญ่าแล้วก็น้องลียากันอย่างเนืองแน่นเลยนะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งกิจกรรมดีๆที่ทั้งคู่นะคะจะได้จับมือกันเข้าวัดแล้วก็ปฏิบัติธรรมนะคะ สะสมบุญกันด้วยค่ะ